วิน ธาวิน เผยอาชีพไม่น่าเชื่อ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถและฝากผลงานเอาไว้ให้ผู้ชมได้อย่างมากมายสำหรับวิน ธาวิน เยาวพลกุล น้องชายสุดหล่อของนาวินต้าเยาวพลกุล แม้ในตอนนี้จะหายหน้าหายตาไปจากจอแก้ว แต่ความหล่อของวินก็ไม่มีลดละ แถมอดีตยังเป็นคู่จิ้นกับสาวขวัญอุสามณีอีกด้วย ผลงานเรื่องสุดท้ายที่ฝากไว้คือเรื่องเรือนพยอม ก่อนจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงไป ล่าสุดเขาได้มาเปิดใจในรายการดัง ถึงวินาทีที่ตัดสินใจผันตัวเองไปเป็นพนักงานด้านวิศวกรรมว่า ผมว่าผมเลยจุดนั้นมาแล้วนะ ถ้าเราน้อยใจ ผมว่าผมอยู่ไม่ได้ ผมไม่รู้สึกน้อยใจนะ มันอยู่กับตัวเรา ถ้าเราไม่มีคนดูละคร ช่องเขาก็ไม่ให้ละครเรา มันขึ้นกับว่าเราคิดยังไง สัญญาหมดปี 63 น่าจะแก่แล้ว ไม่มีคนดูเราแล้ว เวลาที่ผ่านมาผมไม่ได้ขวนขวาย แต่โอกาสที่เข้ามา สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดบางทีมันมาในช่วงเวลาที่เราไม่ต้องการ เราต้องพร้อมที่จะเผชิญกับมันเมื่อมันเข้ามา ล่าสุดหนุ่มวินในตอนนี้ได้ผันตัวมาเป็นพนักงานด้านวิศวกรรมที่โรงงานเกลือปรุงทิพย์ที่จังหวัดนครราชสีมา โดยได้ย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่เลย และเวลาว่างก็จะมาเป็นครูสอนดำน้ำด้วย เจ้าตัวเปิดใจต่อว่า ตนสอนว่ายน้ำมันเป็นงานบริการเราก็ต้องคอย service นักเรียน คอยให้กำลังใจเขาเรื่องแรงกายอุปกรณ์ มันเยอะ ก็ต้องคอยขนแบกยกของต่างๆ เราก็ต้องดูแลเขาทำให้เขาเหนื่อยน้อยที่สุด มันก็เหนื่อยนะครับ แต่เราไม่ได้มองว่าเราเป็นดาราแล้วทำงานตรงนี้ไม่ได้ ครูดำน้ำ งานตรงนี้ 50% ต้องแบกของเลยครับ หนักมาก คือต้องใช้แรงงานปวดหลังเลย แต่เราสนุก มันต้องมีใจบริการในการสอน